สวัสดีค่ะทุกคน
ย่าสิไปส้มหมอก
บรรยากาศยามเช้า สิพาลูกหลาน
ย่าสิไปส้มหมอก มื้อนี้หมอกก็ยังหลาย
ไปเซ็กยอ
ครับ
นะคะ ลูกหลานทุกคนดับใบพอกใบพัดบรรยากาศยาม เช้าๆรีวิวให้ลูกหลานดู
ตกน้ำตกใน
สองตายายจะไปให้อาหาร
ฝนตกบ่เศร้าดอก
ลูกหลานดูบรรยากาศยามเช้าบ้านย่านะคะ มันจะเป็นจังซี่เนาะ <laughs> ตอนเช้า
มื้อนี้ หมอก มองบ่เห็นหยังเลย ส่วนระยะ20เมตรหมอกคลุมหมดทุกอัน
<laughs> โอ้ใจเย็นเพราะล่วง ดับใบพัด เราดับใบพัดนะคะทุกคน ดับใบพัดแล้วก็สิให้อาหารกุ้ง สองคู่จูจ
เขาไปจกน้ำเลยี จืดโอ้ย จุกกันไป น้ำทางหอดขั้นบอก
<laughs> ฝนมันตก แล้วมันนี่อากาศมัน คืออันหมอกก็มาแล้วลูกหลานทุกคน หมอกมาแล้ว อันนี้บรรยากาศ
น้ำมาลงต้น
สายคลองนะคะทุกคน น้ำยังบ่ทันลงนี่หว่า ยังเป็นคลองอยู่เลย
น้ำมันหนุ่มเลยพอน้ำมันเศร้ามากเลย
ดูน้ำคลองลูกหลาน
น้ำคลองน้ำปลาลงแดงพืชเลย
ฝนตก น้ำป่าลง ดู
ฝนมันตกขาดไปน้ำปลากำลังไหลลงอยู่
แต่กำลังลงปกติมันลงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ที่น้ำป่า มันซีมีหมอกลูกวันเนี่ย เต็มเลย
เลย
บรรยากาศลูกหลานนี่แหละยามเช้า เนี่ย อันที่ขาวๆอันนี้ไม่ใช่มืดไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนหมอก เนี่ย
เนี่ยตกน้ำ
หมอกลงขาวปึ๊ดไปเลยลูกหลานมองบ่ทันเห็นเลยเนี่ย ดู เนี่ย อันนี้สิเป็นบ่อพักน้ำเด้อทุกคน เนี่ย
มันมืด
บ่อพักน้ำลูกหลานมัน
มันน้ำเปลี่ยนมัน
จะมองจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันจะเป็นออกสีขาวๆมัวๆมัวๆอันนี้ไม่ใช่อะไรลูกหลาน หมอกมันลง นะคะเนี่ย
นี่ครับมันก็เริ่มขึ้นนี่โอ้ยเริ่มขึ้นน้ำแล้วมันสิงาม
ก็ตะเวนขึ้นมันจะอันนั้น
มันบ่มีเลย
มันหมดให้ขึ้นดอกเพราะมันน้ำหมอก หมอกคุมแล้วไม่รู้จะเบ็ดผลหรือเปล่า หรือจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ
ตามปูไป
มันก็เดือนกันยา
ดูกันเลยค่ะทุกคน
เดือนหน้าหนาวก็เดือน
แล้ว
ปีกาธันวา มกรา
พาลูกหลานมา ดูอย่าเพิ่งเบื่อเด้อลูกหลานเด้อย่าก็ไม่รู้จะถ่าย อะไรให้ดูเนาะ อาชีพเราอย่างงี้ก็ต้องมาถ่ายอัน ดับใบพัดให้อาหารรอบเช้า น้ำมันขึ้นน้ำผลด้วย เอาน้ำเข้าด้วยมันก็เลย ร่นบานไปสิแล้วค่ะทุกคน จะถึงบ่อเนิร์ดแล้ว นี่ ถึงบ่อเนิร์ดแล้วนะคะทุกคน อันนี้สิบ่อเนิร์ดเลี้ยงกุ้งปล่อยกุ้งไว้ในอนุบาล ปล่อยลงเป็นเดือนกลัวเพราะแหละมันโตแล้ว เราค่อยจัดการลงบ่อดิน รอบๆข้างอันนี้ก็สิเป็นมอเตอร์ มันจะมืดเด้อลูกหลาน ไม่ใช่มืดลงหมอกน้ำหมอกมันจะมัวขาวนิดหนึ่งนะคะ ถึงแล้วเรียบร้อย อันนี้จะนองออกนิดหนึ่งเด้อลูกหลานทุกคน นี่แหละทุกคน
บ่ได้
อันนี้เป็นโบเนิร์ดนะอันนั้นเป็นพอง ตื่นเช้ามาก็สิมาล้างพองแบบนี้แหละค่ะทุกคน
ตักบ่ได้
โซโซโซ ปลาโต ตักโซอีกเพาะดูที่ เดี๋ยว
ก็ก้มลงเตเลย
นี่แต่ลูกหลานนี่นะคะนี่ จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ อันนี้ได้เดือนพอดีป่ะพ่อ ได้เดือนพอดีนะคะทุกคน
เอา
กำลังยกยอดูลูกหลานมันขึ้นเข้ากินในยอนี่แหละทุกคน นี่ มันก็จะเริ่มกินกันได้แล้วค่ะ ถ้าแล้วลงมันถึงเดือนเราก็ต้องเตรียมลงบ่อลงอะไรถ้าไปกินมันจะเริ่มกินกันแบบนี้แหละค่ะทุกคน กุ้งน้อยกุ้งโบเนิร์ดนะคะ เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นพองมันลูกมันขึ้นหลายนะคะเต็มไปเยอะ แล้วตื่นเช้ามาแล้วก็มาตักพอง อันนี้ออกนะคะทุกคนถ้าบ่ตักออกมันจะเหนียวกุ้งจะไม่กินอาหารเนาะ แล้วก็ล้างบ่อล้างอะไร แล้วก็เตรียมให้อาหารกุ้ง ผู้กำลังสั่ง อาหาร วิธีเลี้ยงกุ้งกับแบบที่และลูกหลานทุกคนตื่นเช้ามา ย่าสิเป็นมือกล้องให้ปู่ เวลาปู่จับกล้องมันจะอันนั้นเนาะเวลาสต็อปอะไรแกทำไม่ได้ เนี่ยสองตายายก็แบบนี้แหละลูกตื่นมา เช้ามาแลงมา ทุก2 ชั่วโมง แต่ย่าก็บ่ได้คอยถ่ายหรอกวันนี้ก็มาถ่ายให้ลูกหลานเบิ่งถ่ายเบิ่งหลายก็ย่าลูกหลานเบื่อเนาะ นี่อาหารเป็นอาหารเม็ดอาหารกุ้งนะคะ ทุกคน สาดไปเลย นี่แหละ ต้องให้ป๋องก็สาดไปน้ำโบเนิร์ดนะคะ ทุกคน
สาดจนรอบเลยแหละ
นี่แหละสาดจนรอบบ่อเลยแหละทุกคน ตามโอ้ไปเลย สาดไป นี่ไปเรื่อย เดินระวังระวังนะปู่นะ ฝนตกเดี๋ยวมันลื่นล้ม
ได้ก็ มันมื่นแต่นี่
ก็ยังว่าปู่เดินระวังระวังนะเดี๋ยวล้ม จับอันนั้นไปด้วย ย่อตัวนี้แหละพ่อ ย่อตัวนี้มดอ่ะ ย่อ <coughs> ดูย่อตัวนี้ต่อลูกหลาน <coughs> นี่ตัวนี้ก็เข้าเยอะคือกันลูกหลาน นี่แค่นี้แหละ ค่อยๆไหลมันนะคะ
นี่กินกัน
เข้าเยอะคือกันเนาะ
ว่าอาหารลงแล้วมันก็ออกจากงอกไปกินแล้วมันก็มาเล่น นี่
มันจะเริ่มกินแล้ว กินกัน
มันก็ว่าฟูอยู่แล้วนี่ ต้องตัดขึ้น เอามา อาหาร
เวลาเราว่านอาหาร
หมด
กองไปโยกลง ค่อยๆเดินนะพ่อค่อยๆเดินนะ เวลาฝนตกมันจะลื่นนิดนึงลูกหลาน เดินถ้าเราไม่เดินระวังมันก็ปึ๊บมันเป็นผ้ายางผ้าพีเอ อันนี้ก็สิเป็นสะพานข้าม บ่ออันไปหา บ่อดินตรงคุณนะคะทุกคนนี่แหละสะพานข้าม สิพากันข้ามกระพานลูกหลานเอ้ย ข้ามสะพานไปหาบ่อดินเนาะ ไปดูบ่อดินกันต่อ เปิดใบพัดมันเปิดเครื่องให้อาหารมัน ยามรอบเช้า
เป็นร่อง
นะคะทุกคน
ลงน้ำ นั่นลง
อันนี้ก็สิเป็นร่องข้ามตรงนั้นก็สะพานเหมือนกันลูกหลานข้ามไปหาบ่อดินเอาบ่อเนิร์ด ปล่อยกุ้งลงบ่อเนิร์ดลงสู่บ่อดินนั่นแหละ นะคะ ไปเลยปู่ไปแล้ว บรรยากาศวันนี้ย่าว่าจะไม่ร้อนนะลูกหลาน เพราะว่าหมอกมันออกเต็มขาว กุ้มมาเลย ขาวๆอันนี้คือน้ำหมอกนะลูกหลาน น้ำหมอกมันลง นี่ อันนี้ก็สิเป็นบ่อดิน เปิดใบพัด นั่นแหละทุกคน เปิดถังอาหารไว้แล้วก็ดับใบพัดนี่ บรรยากาศก็จะมืดๆเด้อลูกหลานเด้อบ่แจ้งเท่าไหร่ อันนี้สีบ่อเนิร์ดเหมือนกัน อยู่พามตรงนี้มันมีอยู่สี่บ่อเนิร์ดนะคะทุกคน นี่แล้วก็นู่นแหละ เวลาเอากุ้งมาเราต้องมาใส่บ่อเนิร์ดก่อน เลี้ยง เดือนกว่าได้ใช้ได้อะไรมันแล้วแข็งแรงแล้วเรียบร้อยเราก็ค่อยเอาลงสู่บ่อดิน ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณทุกกำลังใจมาเบิ่งมาแยงปู่กับย่าเด้อ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคู่ทุกคนทุกกำลังใจ ขอให้มีความสุขทุกวันทุกวันร่ำรวยตลอดปีตลอดไป รอยยิ้มใสๆทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ